วันนี้แจ็คจะมาทำแกงป่ากระดูกอ่อน วิธีทำง่ายๆนะครับ รสชาติอร่อย ดูคลิปนี้จบสามารถทำตามได้เลย พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ แค่นี้พอ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกแกงเผ็ดลงไปสามช้อนโต๊ะครึ่ง กะปิครับหนึ่งช้อนชา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วใส่กระดูกอ่อนหมูลงไป แจ็คใช้ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลย ถ้ารู้สึกว่าเขาแห้งเกินไปเนี่ยเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ นะครับพอหมูตึงๆแบบนี้แล้วใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหนึ่งช้อนชา น้ำปลาครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ใส่น้ำปลาลงไปตอนนี้เนี่ยกลิ่นหอมมากครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ น้ำเปล่าที่แจ็คใช้นะครับห้าร้อยมิลลิลิตร แกงป่าเราจะไม่ใส่น้ำเปล่าเยอะนะครับ อันนี้แจ็คเผื่อไว้แล้วเผื่อตอนใส่มะเขือและเผื่อน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวแจ็คจะเพิ่มรสกลมกล่อมด้วยผงปรุงรสครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส ใส่เล็กน้อยครับใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวแจ็คใส่มะเขือลงไปแจ็คใช้มะเขือเปราะสิบสี่ลูกครับสามร้อยกรัม หั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้แบบนี้นะครับมะเขือจะได้ไม่ดำ หยิบขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำแล้วใส่ลงไปครับต้องใส่ขณะน้ำเดือดแบบนี้นะครับ พอใส่ลงไปแล้วคนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับให้มะเขือโดนความร้อนทั่วๆ กดๆให้จมน้ำด้วยครับ ทีนี้ให้เราใส่กระชายลงไปหนึ่งกำมือ มะเขือพวงครับ หนึ่งกำมือ มะเขือพวงก็เหมือนกันนะครับให้โดนความร้อนทั่วๆมะเขือจะได้ไม่ดำครับ เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกนิ่มซะหน่อยนะครับ แล้วค่อยใส่ใบกะเพราแล้วก็พริก ขั้นตอนนี้ ชิมรสน้ำแกงได้ครับ อืมโอเค ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับ อร่อย ระดับความสุกของมะเขือเนี่ยตามชอบนะครับ ใครชอบให้แบบว่านิ่มๆก็ต้มนานๆใครชอบกรอบๆหน่อยก็ ไม่ต้องนานมากนะครับ เอาแค่สุกก็พอ เนี่ยจะว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้ที่ละ พยายามให้โดนความร้อนนะครับ ไม่เช่นนั้นดำแน่นอนมะเขือ ถ้าโดนความร้อนทั่วๆเนี่ยสีจะสวยมากครับ แกงป่านี่ทำง่ายๆนะครับ ตอนนี้มะเขือสุกเป็นที่พอใจแล้วนะครับแจ็คพอแค่นี้ละ นิ่มกว่านี้เดี๋ยวไม่อร่อยครับ ทีนี้ ใส่ใบกะเพราลงไปหนึ่งกำมือครับ ใบมะกรูดฉีกสี่ใบ พริกชี้ฟ้าแดงครับหั่นแฉลบหนึ่งเม็ด พริกไทยอ่อน หนึ่งกำมือหรือตามชอบก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หอมนะครับ แกงป่า ป่าดงดิบแน่นอนนี่ น่าทานมาก ใครที่ชอบทานมะเขือเนี่ยใส่มะเขือเยอะๆได้เลยนะครับ และสำหรับน้ำแกง ใครชอบเยอะกว่านี้สามารถเติมได้แต่จักว่าแกงป่าแค่นี้พอแล้วครับ ปิดแก๊สครับนี่ น้ำจะขลุกคลิกขลุกคลิกแบบนี้นะครับ น้ำไม่เยอะ สวยงาม ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับวิธีทำง่ายๆ แถมทำออกมาแล้วเนี่ยรสชาติอร่อยอีกด้วย อื้อหือ มะเขือก่อนเลยนี่ อย่าลืมนะครับลองไปทำตามกันดูวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ